ทุกคนผลงานกบ KINGFROG Original นะครับวันนี้เราได้แปดแต้มนะทุกคน ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยอีกหนึ่งแต้มทุกคนไซส์สวยนะครับ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ดูไม่ซ้ำที่ไหนเรา ดู ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับเรามาตกปลาชั่วโมงครึ่งได้มาห้าแต้มทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ดูที่คน ไซโลสามตัวนะครับกัดเป็น KINGFROG Original นะครับเป็นกบใบพัดค่าย KINGFROG นะครับผมใช้เป็นตัวสีแดงนะทุกคน กัดเฉพาะช่วงหน้าเวอย่างเดียวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นใช้เป็นสีเขียวเหลืองนะครับ เปลี่ยนสีเหยื่อบ้างครับ ไปเดี๋ยวลองสีนี้ดูบ้างไปไปไป กำลังกัด หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลย ไม่กัดแล้วทุกคนแปลกไม่ซ้ำนะ กัดจะไม่โดน ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ดูไม่ซ้ำที่ไหนแล้ว ตีย้ำๆกัดนะฮะ มาคน ไซส์ดีด้วยนะครับกัดเป็นเหยื่อกบ KINGFROG Original นะฮะทุกคนกัดซ้ำด้วยตัวเนี้ย เนี่ยตอนแรกเขาโดนตรงนี้โดนเห็นไหม นี่ ตีย้ำๆโดนเต็มปากเลย ไปเดี๋ยวเราเก็บก่อนตัวนี้ ไป ลุยต่อจะเข้าห้วยซะหน่อย วันนี้นี่กัดดีจริงนะครับผมอาจจะอยู่ถึงเที่ยงนู่นแหละ อยู่ มันสวบตั้งแต่ตกเลยครับ ลบก็กิ่งไม้เอา เอา เอา เดี๋ยวหลุด อีกหนึ่งแต้มทุกคนไฟสวยนะครับอีกหนึ่งแต้มครับเราไปตีในห้วยมานะไม่กัดเลย เจอป่านอกห้วยแต่ตัวนี้สั้นดีนะ ผลงานกบ KINGFROG Original สี่จุดศูนย์ นะทุกคนกบใบพัดนั่นแหละของค่าย KINGFROG ทุกคน เด็ดอีกแล้ว ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปหลังอ่างแล้วนะครับ ผมว่าปลาช่อนอ่างเนี่ยน่าจะมีเยอะมากนะเพราะว่าเราจะตกโซนแบบที่มีต้นไม้ให้เยอะนี่ไม่ได้เลยนะจะได้ตกแบบแถวหน้าเวไม่ก็เป็นลานด้านหลังนะทุกคน ถ้าน้ำลดแบบแห้งๆนี่น่าจะมัน หมดไปไกลไว้ก่อน นี่เป็นลานด้วย อยู่ เป็นลาน มาอีกหนึ่งแต้ม อือหือไซส์ดีนะทุกคน เดี๋ยวเราวนตีแถวนี้แหละ กัดเป็นกบ KINGFROG Original นะครับเป็นกบใบพัดของค่าย KINGFROG นะทุกคนเอาอีกแล้วโดนตรงลานนี้อีกแล้ว ตรงลานมีตัวครับเดี๋ยวเราไล่เคาะไปเรื่อยๆนะ กัดจนยับเดือครับ ทุกคนผลงานกบ KINGFROG Original นะครับวันนี้เราได้แปดแต้มนะทุกคน ฮึบ อืมไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย ฝากผลงานไปด้วยนะครับกบ KINGFROG Original ครับ